พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาคสอง เล่มที่เก้าตอนจดหมายสามฉบับ ครั้นแล้วฮามี่อ๋องถัวถัวชักนำเสี่ยสินเข้าตำหนัก พอนั่งเรียบร้อยบ่าวไพร่ก็ยกน้ำชามา หามี่อ๋องก็ซักถามถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาของเสี่ยสิน เสี่ยสินไม่สะดวกกับการบอกเล่าการเดินทางสู่ตะวันตกของตนเองทั้งหมดเพียงบอกว่าตนเองกับหลิวอี้เจียฝ่าวงล้อมข้าศึกโชคดีที่ได้พบกับคาราวานพ่อค้าที่ทะเลสาบหลอปู้จัวเออจากนั้นติดตามพวกมันถึงพื้นที่เปียซื่อปาลีแล้วได้พบกับไส้ฮาจื้อและพวกที่เร่ร่อนถึงที่นั้นเรื่องราวหลังจากนั้นไม่สะดวกกับการบอกเล่า เพียงบอกว่าการศึกใกล้ปะทุทั้งหมดไม่สามารถเดินทางกลับ จึงตกค้างอยู่ที่แดนซีวี่หลายเดือนรอจนเถี่ยมู่เอ๋อถอยทัพ ตนเองค่อยเดินทางกลับมา มาดแม้นเป็นเช่นนั้นฮามี่อ๋องยังอกสั่นขวัญแขวนกล่าวเยินยอว่าเสี่ยสินโชคดีที่ไม่ตายต้องมีวาสนาตามหลังเสี่ยสินไม่มีกระใจกล่าวเกรงอกเกรงใจเพียงถามถึงเหตุการณ์หลังจากที่ตนเองประสบภัย หามี่อ๋องกล่าวว่ากัวกงตอนนั้นคนของท่านแยกย้ายหลบหนีบางคนได้พบกับคนที่เราผู้เป็นอ๋องส่งไปรับตัวกัวกงหลังจากทราบเหตุการณ์คนของเราก็เข้าสู่ทะเลทรายไปช่วยเหลือต่อจากนั้นเรายังทุ่มกำลังทั้งหมดไปแดนฮามี่ไปช่วยเหลือไพร่พลกลับมามากมายเพียงไม่พบเห็นกัวกงสร้างความร้อนใจยิ่งผู้ที่รอดชีวิตมาได้ มีทั้งสิ้นแปดร้อยกว่าคนอีก สองพัน กว่าคน เสี่ยสินหน้าหม่นหมองลงถามว่าฟงเลี่ยเยี่ยนเจียงจินท่านแม่ทัพเป็นอย่างไร หัวหน้าองครักษ์ของเรานามเหล่าเพลิน ใช่แข็งแรงดีหรือไม่ โจอันที่ด้านข้างรีบกล่าวขึ้นว่ากัวกงฟงเจียงจวินโชคดีไม่ตายเมื่อคนของเราหามันพบฟงเจียงจวินถูกธนูยิงใส่กลางหลังสองดอกที่เท้าถูกฟันใส่ดาบหนึ่งหน้าท้องก็ถูกทวนทิ่มแทงจนลำไส้แทบทะลักออกมาหากไม่ใช่องครักษ์หลายคนเสี่ยงตายคุ้มครองมันหลบหนีเกรงว่าพวกเราพอช่วยเหลือฟงเจียงจวินกลับมาก็ส่งข่าวถึงซ่งเฉิงตูตูท่านผู้บัญชาการเนื่องจากฟงเจียงจวินรับบาดเจ็บสาหัสจึงพักรักษาตัวอยู่ที่นี้ตอนนี้เพิ่งทุเลาหายดี ตะเตรียมกลับแดนการเลี่ยงเสี่ยสินยินดียิ่งถามขึ้นว่าตอนนี้มันอยู่ที่ใดแล้วโจอันกล่าวว่าเราส่งคนไปยังที่อยู่ของฟงเจียงจินรับตัวมันมาแล้วส่วนหัวหน้าองครักษ์ของกัวกงฮามี่อ๋องกล่าวเสริมว่าเราผู้เป็นอ๋องส่งคนไปค้นหากัวกงที่ทะเลทรายพบศพที่แข็งตัวตายจำนวนมากบางซากถูกสัตว์ร้ายกัดแทะบางซากยังมีสภาพสมบูรณ์หลังจากให้ไพร่พลที่รอดชีวิตจำแนกแยกแยะพบว่าหนึ่งในจำนวนนั้นคือเหล่าเพลินโจอันถอนใจเบาๆแล้วกล่าวว่าเฮ้ยหัวหน้าองครักษ์ของกัวกง อาจหาญยิ่งคนของพวกเราบอกว่าบนร่างมันรับบาดแผลใหญ่น้อย เสี่ยสินโบกมือห้ามมิให้โจอันกล่าวต่อกล้ามเนื้อใบหน้าสั่นกระตุกหลายครา กล่าวขึ้นว่า ท่านอ๋องเราคิดขอยืมห้องหนังสือของท่านสักครา ฮามี่อ๋องรีบลุกขึ้นแล้วกล่าวว่า ถูกแล้วกัวกงรอดชีวิตกลับมานับเป็นข่าวดีอันยิ่งใหญ่สมควรรีบกราบทูลฝ่าบาท โจอันลอบกระตุกแขนเสื้ออีกฝ่ายหามี่อ๋องค่อยปิดปากลงทำการชักนำเสี่ยสินเข้าห้องหนังสือด้วยตนเองจากนั้นกระซิบบอกโจอันว่าเรื่องคัดเลือกพระสนมพักไว้ก่อน จัดให้หญิงงามเหล่านั้นพักอาศัยตอนนี้ต้อนรับขับสู้ฟูขวากงสำคัญกว่า โจอันก็ทราบว่าฮามิอ๋องแม้มีตำแหน่งสูงกว่าฟูกัวกง แต่เอ่ยถึงอำนาจตลอดจนความสำคัญต่อฮ่องเต้ต้าหมิงยังไม่อาจเปรียบเทียบได้จึงรับคำคราหนึ่งวิ่งปราดไปยังห้องข้าง เสี่ยสินในห้องหนังสือถือพู่กันไว้ขบคิดแล้วลงมือขีดเขียนใช้เวลาครึ่งชั่วยามเขียนจดหมายสามฉบับ ฉบับหนึ่งถวายฮ่องเต้ ภายในไม่ได้บอกกล่าวอย่างละเอียด เพียงรายงานว่าตนเองปลอดภัยฉบับหนึ่งเป็นจดหมายทางบ้านมันคาดการว่าข่าวที่ตนเองไม่ทราบเป็นตายร้ายดีจะสร้างความสถานสะเทือนแก่ทางบ้านแต่ตอนนั้นมันก็อับจนปัญญาตอนนี้จึงเขียนจดหมายทางบ้าน ให้ผู้คนทางบ้านคลายใจลงฉบับสุดท้ายเขียนถึงแม่ทัพผิงเชียงซ่งเฉิงในจดหมายฉบับนี้นอกจากบอกว่าตนเองกลับมาโดยปลอดภัยยังบ่งบอกเรื่องประการหนึ่งว่าพ่อค้าชนชาติหูทั่วปาหมิงเต๋อเป็นไส้ศึกของเถี่ยมู่เอ๋อหลังจากได้รับจดหมายให้ควบคุมตัวพวกมันไว้อย่าปล่อยให้ผู้ใดหนีรอดได้ในจำนวนนั้นมีคนผู้หนึ่งชื่ออุยเจียนปลอมตัวเป็นหูชีอาจต้องสงสัยว่าคบคิดกับข้าศึกต้องควบคุมตัวให้จงได้รอให้มันกลับไปชำระสาสาง เสี่ยสินเชื่อมั่นในความรักชาติของซ่งเฉิง แต่ผู้คนล้วนเห็นแก่ตัวคราก่อนซ่งเฉิงเคยกอดขาของฮั่นอ๋องจูเกาซุยตอนนี้ไม่ทราบว่ามีความสัมพันธ์กับจี้กังหรือไม่ ดังนั้นในจดหมายไม่อาจบอกกล่าวอย่างเปิดเผยแต่มันเมื่อระบุชื่ออุยเจียนต่อให้ซ่งเฉิงมีความสัมพันธ์กับจี้กังก็ไม่กล้าปลดปล่อยคน ผู้คนที่ไร้ความผิดไม่อาจตายเปล่า อุยเจียนผู้นี้ต้องจ่ายค่าตอบแทนมีหนำซ้ำเสี่ยสินคิดอาศัยเรื่องนี้โค่นจี้กังลงเสี่ยสินกลับไม่เชื่อว่าเรื่องที่อุยเจียนขายความลับต่อข้าศึกเป็นคำสั่งของจี้กังด้วยความเข้าใจที่มันมีต่อจี้กัง คนผู้นี้แม้กำจัดศัตรูทางการเมืองโดยไม่เลือกวิธีที่ใช้แต่การยืมมือข้าศึกของประเทศมีความเสี่ยงสูงเกินไป ตอนนี้จี้กังก้าวหน้าในหน้าที่ราชการต้องไม่ดำเนินแผนชั้นต่ำเช่นนี้ อีกประการหลังจากที่มันเดินทางถึงแดนการเลี่ยงค่อยกำหนดแผนการเดินทาง ต่อให้อุยเจียนคิดรายงานต่อจี้กังแล้วค่อยตัดสินใจ เวลาก็ไม่เอื้ออำนวยให้ทั้งหมดคงเป็นพฤติการส่วนตัวของอุยเจียนคนเดียว จี้กังใช่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ หาสลักสำคัญไม่ ทุกความเคลื่อนไหวทางการเมืองล้วนจากเล็กไปหาใหญ่ ขยับขยายจนใหญ่โต ดังนั้นพยานบุคคลเช่นทัวปาหมิงเต๋อกับคนบงการเช่นอุยเจียนต้องรักษาไว้เพื่อใช้เป็นหลักฐานสำคัญ เสี่ยสินกับฟ่งเลี่ยเยี่ยน ที่เพิ่งทุเลาจากอาการบาดเจ็บ ทั้งเยี่ยมเยียนไพร่พลที่บาดเจ็บพิการพักรักษาตัวในแดนฮามี่เตรียมนำตัวพวกมันกลับแดนการเลี่ยง หลายวันนี้ฮามี่อ๋องจัดเลี้ยงรับขวัญเสี่ยสิน แสดงความยินดีที่มันรอดชีวิตมาได้ ตอนนี้ข้าศึกล่าถอยไปแล้วเสี่ยสินไม่อาจนำวิธีการอันรุนแรงที่เมืองตุนหวงมาใช้กับที่นี้ ได้แต่ดำเนินการปลอบขวัญแทน ห้าวันให้หลังเสี่ยสินร้องขอออกเดินทาง หามี่อ๋องความจริงต้องการให้ขุนนางสำคัญท่านนี้รั้งอยู่อีกระยะหนึ่ง เพื่อเสริมศักดิ์ฐานะของตนเอง แต่ก็ทราบว่าเสี่ยสินหายสาบสูญไปครึ่งปี คิดติดปีกโบยบินกลับไปจึงไม่กล้าเหนี่ยวรั้งจัดขบวนอูฐและทัพม้าส่งเสี่ยสินออกเดินทางยามนี้ทูตลับที่พกพาจดหมายของเสี่ยสินปลอมเป็นพ่อค้าขบวนเล็กๆล่วงหน้าเดินทางไปหลายวันแล้ว ระหว่างนี้เมืองซูโจวค่อยกลับคืนสู่ความรุ่งเรือง ซูโจวความจริงเป็นตัวเมืองที่รุ่งเรืองที่สุดในละแวกจิวเฉวียน แต่นับแต่ปลายปีก่อนเขาแห่งการศึกสงครามก่อตัวพ่อขาวานิชสาบสูญไร้ร่องรอยคหบดีพอมีฐานะอยู่บ้างล้วนอพยพลี้ภัย ที่นี้จึงกลับกลายเป็นรกร้าง ตอนนี้ทัพใหญ่ของเทียมู่เอ๋อยกกลับเมืองซามาเออฮานเมฆหมอกสงครามถูกปัดเป่าค่อยกลับคืนสู่ความคึกคักอีกครา ยามนี้ทัวปาหมิงเต๋ออยู่ในเมืองซูโจว ขอเช่าตัวตึกหลังหนึ่ง ตัวตึกนี้เป็นของคหบดีแซ่มาผู้หนึ่ง เนื่องเพราะหวั่นวิตกว่าทัพใหญ่ของเทียมู่เอ๋อจะเข็นฆ่าถึงด่านเจียอุยกวน จึงอพยพไปยังแดนกวนจงตั้งแต่ต้นปี ทิ้งบ่าวไพร่ไม่กี่คนอยู่ดูแลตัวตึก คนเหล่านี้มีอาชีพค้าขายความคิดอ่านประเปรียว ยามนี้มีคนขอเช่าตึก อยู่ดีๆมีรายได้เข้ามาย่อมยินดีให้เช่า แม่ทัพผิงเชียงซ่งเฉิงดำเนินแผนเสริมแนวป้องกันและอพยพราษฎรเข้าเมือง ให้พ่อค้าคหบดีล่าถอยเข้าในด่าน ทัวปาหมิงเต๋อก็คิดปะปนเข้าด่าน รั้งอยู่ละแวกด่านเจียอุยกวนเนื่องเพราะทัพใหญ่ของเทียมู่เอ๋อพอเข็นฆ่ามาถึงมันจะเปิดด่านให้ทัพใหญ่ของเทียมู่เอ๋อเข้าเมืองมิคาดรอแล้วรอเล่าสุดท้ายทราบข่าวเทียมู่เอ๋อทรงพระประชวรสวรรคต ทัพใหญ่ทั้งสามสายยกกลับเมืองซามาเอ๋อฮาน หันไปสู้รบกันภายใน ถึงกับสะกดจนทัวปาหมิงเต๋อตะลึงลาน เมื่อเหล่าข้าหบดีเขตซาโจพากันกลับเมืองตุนหวงทัวปาหมิงเต๋อไม่ได้ติดตามไปเนื่องเพราะมันไม่มีที่อยู่ทางด้านนั้น ได้แต่จับเจ้าอยู่ที่นี่อีกประการมันเป็นคนสนิทของแม่ทัพใหญ่ใต้ร่มธงเทียมู่เอ๋อ ซึ่งตั้งทัพอยู่ที่พื้นที่เปียซื่อปาลีสวหยาเอ๋อหา แต่ตอนนี้ ทราบข่าวว่า ฮาลีซูตานพอทราบว่าเทียมู่เอ๋อสวรรคตก็ลุกฮือขึ้นควบคุมตัวใกล้สุยติงทั้งข้าสวยาเอ๋อหา ยึดครองกองกำลังของมัน ยกทัพกลับเมืองซามาเอ๋อฮานแล้ว ตอนนี้ที่พื้นที่เปียซื่อปาลีเป็นของต้าหมิงหนึ่งส่วน ตกเป็นของแคว้นวาลาหนึ่งส่วนอีกสองส่วนอยู่ในความครอบครองของฮาลีซูตาน ทัวปาหมิงเต๋อยังไม่เข้าใจสถานการณ์อย่างถ่องแท้ หากกลับไปเท่ากับพาตัวติดกับ ตกเป็นเฉลยของฮาลีซูตานดังนั้นทัวปาหมิงเต๋อสงบจิตใจสังเกตการไปก่อนเมื่อวันก่อนมันทราบข่าวว่าฮาลีซูตานกับผีเอ๋อมูฮานมี่เต๋อต่างตั้งตนเป็นข่านต่อมาแม่ทัพใหญ่ฮาลีถาซือฆ่าผีเอ๋อมูฮานมี่เต๋อกำลังของพนัดดาผีเอ๋อมูฮานมี่เต๋อถูกซาฮาลูกับฮาลีซูตานแบ่งไป ยิ่งสร้างความแตกตื่นลนลานแก่ทัวปาหมิงเต๋อกว่าเดิม มันเป็นคนของพระนัดดาตอนนี้พระนัดดาตายแล้วหากว่ามันกลับอาณาจักรเทียมู่เอ๋อ ยังจะเข้าร่วมกับผู้ใด หากว่ามันคุมกำลังอยู่ในมือยังมีคุณค่าให้รับไว้จนใจที่มันมีเพียงทรัพย์สินส่วนหนึ่งกับนักรบร้อยกว่าคนยังมีผู้ใดเห็นอยู่ในสายตา ตอนนี้ทัวปาหมิงเต๋อมีสมบัติพัสถานไม่น้อย ยังมีนักรบร้อยกว่าคนเพื่อปกปิดศักฐานะ ขณะที่มันเดินทางสู่พื้นที่เปียซื่อปาลี ยังนำนักรบหญิงไปส่วนหนึ่ง นักรบหญิงเหล่านี้มาจากชนเผ่าไต้เคอ ไม่ว่าฝีมือขี่ม้ายิงธนูหรือว่าต่อสู้ตะลุมบอลหาเป็นรองบุรุษไม่ระหว่างที่ทัวปาหมิงเต๋อเดินทางมายังตะวันออกให้หัวหน้าขบวนนักรบหญิงสองนางปลอมเป็นนางบำเรอของมันส่วนนักรบหญิงที่เหลือปลอมเป็นหญิงรับใช้กับนางทาสตอนนี้ไม่อาจกลับแว่นแควนตกค้างอยู่ต่างแดนได้แต่เรียกประชุมหัวหน้าองครักษ์ที่ประกอบด้วยสองบุรุษสองสตรีเปิดเผยข้อมูลที่ตนเองรวบรวมได้ต่อพวกมันหารือทางออกสายหนึ่ง คนเหล่านี้ฟังว่าอาณาจักรเทียมู่เอ๋อเกิดเหตุเปลี่ยนแปลงถึงเพียงนี้สร้างความตื่นตระหนกไม่น้อยแต่คนเหล่านี้มีแต่กำลังวังชา ปัญญาความคิดอ่านด้อยกว่าทัวปาหมิงเต๋อ ดังนั้นทั้งสี่แสดงเจตนาจำนงว่า ยินดีทำตามคำสั่งทัวปาหมิงเต๋อทุกประการ ทัวปาหมิงเต๋อใช้ความคิดอยู่หลายวันกลับนึกได้วิธีหนึ่งนั่นคือเข้าร่วมกับแคว้นวาลามันไม่สามารถคงอยู่ในอาณาจักรของเทียมู่เอ๋ออย่างนั้นขุมกำลังที่อยู่ใกล้ที่สุดนอกจากต้าหมิงแล้วยังมีแต่แคว้นวาลาแต่หากคิดเข้าร่วมกับแคว้นวาลาต้องได้รับการใช้สอยต้องมีใบเบิกทางฉบับหนึ่ง มันจะหาใบเบิกทางเช่นนี้จากที่ใด สุดท้ายมันมุ่งเป้าไปที่ผู้สืบเชื้อสายข่านมองโก ทำการเลี้ยงสัตว์ที่แดนการเลี้ยงน้ำทัวทัวปู้หัวทั่วป้าหมิงเต๋อทราบว่าแคว้นวาลาในตอนนี้มีกำลังกล้าแข็งกว่าแคว้นตาต้า แต่จุดอ่อนของแคว้นวาลาคือไม่มีผู้สืบเชื้อสายกระโจมทองคำใช้ชักชวนชนเผ่าต่างๆของมองโกให้เข้าร่วม นี่เชกเช่นกับโจโฉควบคุมพระเจ้าเฮียนเต้ไว้ในอำนาจจึงดึงตัวผู้คนให้มาเข้าร่วมได้ แคว้นตาต้าความจริงมีกำลังอ่อนด้อยกว่าแคว้นวาลา แต่เนื่องจากอาลู่ไถควบคุมเปิ่นหยาซื่อลีที่สืบเชื้อสายกระโจมทองคำไว้ จึงสามารถต่อกรกับแคว้นวาลาได้ หากว่าทัวปาหมิงเต๋อสามารถลักพาตัวทัวทัวปู้หัวมา ยกให้กับผู้ครองแคว้นวาลาผลักดันทัวทัวปู้หัวขึ้นเป็นท่านคานมองโกผู้ครองแคว้นวาลาต้องให้ความสำคัญกับมัน ดังนั้นทัวปาหมิงเต๋อทำการสืบหาร่องรอยของทัวทัวปู้หัว ไม่นานก็ทราบจากชาวมองโกที่เร่ร่อนอยู่ในเมืองซูโจวว่า ทัวทัวปู้หัว กับน้องต่างมารดา นามอากาตัวเออจี้ เลี้ยงสัตว์อยู่ที่เชิงเขาฉีเหลียนซาน พวกมันเพาะเลี้ยงกวาง ทั้งยังขุดเหมืองหยก สตรีในชนเผ่าก็ขึ้นเขาไปขุดเห็ดหิมะที่หายาก เนื่องจากทัวทัวปู้หัวมีศักดิ์ฐานะพิเศษ ผู้ดูแลค่ายเจิ้นอี้ประจำฐานที่มั่นซูโจเว่ยของต้าหมิง จึงให้การดูแลชนเผ่าของมันเป็นอย่างดีหากทัวปาหมิงเต๋อคิดจับตัวทัวทัวปู้หัวมาต้องผูกสัมพันธ์กับผู้บัญชาการฐานที่มั่นซูโจเว่ยจึงจับตัวคนผู้หนึ่งออกจากพื้นที่ที่มันดูแลรับผิดชอบได้ ดังนั้นทัวปาหมิงเต๋ออ้างว่าคิดจัดซื้อสินค้าจากชนเผ่าต่างๆ ที่เชิงเขาฉีเหลียนซานหาทางผูกสัมพันธ์กับผู้ดูแลค่ายเจิ้นอี้ประจำฐานที่มั่นซูโจเว่ย ระหว่างนี้อุยเจียนไม่อยู่ข้างกายมัน หลังจากมาถึงเมืองซูโจวอุยเจียนก็รายงานเรื่องที่มันพบเห็นเสี่ยสินในพื้นที่เปียซื่อปาลีต่อจี้กัง แต่เนื่องจากอยู่ห่างไกล จี้กังไม่อาจช่วยเหลือได้ เพียงกำชับให้มันพลิกแพลงตามสถานการณ์ หากว่าเสี่ยสิน ติดค้างอยู่ในแดนซีอุยก็ยังมีโอกาสให้ฉกฉวย แต่หลังจากที่ข่าวคราวเกี่ยวกับอาณาจักรเทียมู่เออทยอยส่งมา ทั่วปาหมิงเต๋อก็แทบไม่มีคุณค่าให้ใช้สอย แต่อุยเจียนไม่รีบร้อนกล่าวโทษทัวปาหมิงเต๋อเพราะหากทัวปาหมิงเต๋อถูกจับกุม เปิดปากรับสารภาพ ทั้งยอมรับว่าซุ่มโจมตีเสี่ยสิน อย่างนั้นมันก็จะประสบภัยลามเนื่องเพราะข่าวสารมาจากตัวมัน แต่ว่าคิดฆ่าปิดปากทัวปาหมิงเต๋อไม่ง่ายได้ แม้แต่สตรีที่ข้างกายทัวปาหมิงเต๋อยังเป็นนักรบชาญศึก ดังนั้นทัวปาหมิงเต๋อกลับกลายเป็นเผือกเผาในมืออุยเจียน ไม่ทราบจัดการอย่างไรดี อุยเจียนอับจนปัญญาได้แต่อ้างว่าคิดกลับบ้านไปเยี่ยมญาติ ผละจากข้างกายทัวปาหมิงเต๋อซ่อนตัวอยู่ในที่ลับ จากนั้นติดต่อกับจี้กัง ให้จี้กังจัดส่งกำลังกรมความมั่นคงแผ่นดินมา เพื่อขจัดเพศภัยรายนี้ หากว่าทัวปาหมิงเต๋อคิดจากไป อุยเจียนคิดขว้างมุสิกเกรงภาชนะเสียหาย ได้แต่เบิ่งตาดูมันจากไป มิคาดทัวปาหมิงเต๋อคิดเข้าร่วมกับแคว้นวาลา เตรียมจับตัวทัวทัวปู้หัวไป ขณะที่ทัวปาหมิงเต๋อตัดสินใจเช่นนี้หวี่เจียนไม่ได้อยู่ข้างกายทัวปาหมิงเต๋อได้แต่เสาะหาชาวมองโกในเมืองสู้โจคนหนึ่งจนรู้จักกับผู้ดูแลค่ายเจิ้นอี้ประจำฐานที่มั่นซูโจเว่ยผู้ดูแลค่ายเจิ้นอี้ประจำฐานที่มั่นซูโจเว่ยเป็นนายทหารยศเชียนฮู่เรียกว่าเศร้าว่างซิน ยามนี้มันกำลังดื่มกินกับผู้บัญชาการฐานที่มั่นซูโจเว่ยอย่างสนิทสนมหลังจากดื่มกินจนมึนเมาอยู่บ้างทัวปาหมิงเต๋อจึงกล่าว ไต่เท้าเชียนฮู่ นี่เป็นครั้งแรกที่เรามาติดต่อการค้าที่เมืองซูโจ ไม่มีช่องทางอันใด ต้องรบกวนให้ท่านช่วยชี้แนะ หลังจากเสร็จสิ้นเรื่อง เราก็จะสัมมนาคุณอย่างงาม กล่าวจบก็ปรบมือคลาหนึ่ง ม่านประตูเลิกวูบ ปรากฏหญิงสาวสวมกระโปรงลายนางหนึ่ง เดินเข้ามาย่อกายคารวะต่อทั้งสอง ทั้งชม้ายมองเศร้าเชียนฮู่ซึ่งหมายถึงนายทหารยศเชียนฮู่ อย่างเอียงอายแวบหนึ่งค่อยล่าถอยไปด้านข้าง หญิงสาวนางนี้เบ้าตาลึกกรวงจมูกโด่งผมเผ้าเป็นสีน้ำตาล องคาพยพบนใบหน้าหมดจดงดงามรูปกายสูงโปร่งเรียวงามเพียงแต่สีผิวค่อนข้างคล้ำ เป็นลักษณะที่สมบูรณ์แข็งแรงต่างกับหญิงสาวชาวจงหยวนที่ผิวพรรณขาวผ่องบันดาลให้บุรุษเกิดความต้องการคิดปราบพิชิต เศร้าเชียนหู้ชมดูจนตากระจ่างวูบกล่าวว่านี่เป็น ทั่วปาหมิงเต๋อกล่าวว่า เราฟังว่าไต่เท้ามาราชการที่เมืองซูโจ เตรียมพักผ่อนอยู่สามสี่วัน แต่ไม่มีสตรีคอยดูแลสตรีนางนี้เรียกว่าปีหลัน เป็นนางทาสที่เราซื้อตัวมาจากแดนซีอุ้ยคิดยกให้ดูแลการกินการอยู่ของใต้เท้าขอใต้เท้าอย่าได้รังเกียจไปเศร้าเชียนหู้ลูบเคราเรียวเหนือริมฝีปากหยีตาสำรวจดูนางทาสที่เบื้องหน้านึกลังเลขึ้นมาคิดอ่านในใจ <laughs> ที่ผ่านมาเราว่านสงลิงหลอกเงินทองไม่ครอบครองความงามหากครอบครองความงามก็ไม่หลอกเงินทอง แต่สาวงามต่างแดนให้รสชาติอีกแบบหนึ่ง เราสมควรละเมิดกฎสักครั้ง หรือไม่ <laughs>